สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดในช่วงนี้ผมเองก็ได้น้อมนำเรื่องราวปรัชญาชีวิตจากนิทานจากข้อคิดจากอุปมาอุปไมยหรือจากชาดกเนี่ยก็มาล้อมรวมกันเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับวันละนิดจิตแจ่มใสฟังไปเพลินๆอะไรที่เป็นคติที่ตรงกับใจเราเราก็น้อมนำไปปฏิบัติอะไรที่มันไม่ตรง หรือไม่เข้าใจก็เก็บไว้ก่อนนะครับเอาละครับวันนี้เรื่องแรกนี่ผมเล่าบ่อยเรื่องนี้ อันนี้เรื่องนี้เอามาจากของฝรั่งเขานะครับเขาก็ไปทำอะไร คลิปที่แจกจ่ายกันสมัยก่อนแต่ว่าเขาไม่ได้ทำตรงๆอาจจะเป็นในรูปก๋วยเตี๋ยวรูปอะไรต่างๆวันนี้เรื่องนมหนึ่งแก้ว เรื่องนี้มันก็คือเรื่องเมตตาธรรมค้ำจุนโลกแหละผมเคยรวมไว้ในหนังสือผมนะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกโลกสดใสด้วยหัวใจแบ่งปันนะฮะ นมหนึ่งแก้วเนี่ยมันเกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับ ไอ้มีเด็ก ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งขายของขายไปขายไม่ออกหิวก็หิวไม่รู้จะทำยังไง ก็ไปเคาะประตูบ้านหลังหนึ่ง ก็เจอแม่แหม่มคนหนึ่งเขาเปิดประตูมามีอะไรเหรอคะ ไอเด็กคนนี้บอกขอน้ำกินหน่อยนะหิวน้ำเหลือเกิน ปรากฏว่าเยายแหม่มเห็นเด็กแล้วรูปร่างซูบผอมโซ เฮ้ยน้ำนี่เอาไม่อยู่แน่ เยายแหม่มนี่ก็บอกเดี๋ยว เอานมไปดีกว่าเยายแหม่มนี่ก็ไปชงนมให้เลย นมฝรั่งแล้วเขาก็มีนมเขาอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้ว เขาก็เอานมมาใส่แก้วเต็มๆเลยให้นมหนึ่งแก้วเต็มๆเด็กน้อยคนนี้ก็โอ้โหเจอนมเข้าไป กำลังหิวอยู่ด้วย ก็ซดนมเข้าไปเต็มที่เลย กินแล้วก็ ยายแหม่มก็บอกว่าอิ่มไหมอ้าวอิ่มเด็กก็ถามว่าราคาเท่าไหร่ แม่บอกอ๋อไม่เป็นไรเอาไปเถอะหนูจะได้อิ่มแล้วไปทำมาไปทำงานต่อนะไม่คิดเงิน ไอเด็กหนุ่มคนนั้นก็จากไปด้วย จิตใจที่ฟูเฟื่องว่าวันนี้ได้กินนมก็ไปขายของเล็กๆน้อยๆต่อไป หลังจากนั้นผ่านมาอีกหลายสิบปียายแหม่มคนนี้ก็เริ่มอายุเยอะ ส่วนเด็กน้อยคนนั้นก็ได้รับการศึกษาโตขึ้นมาแล้วสุดท้ายเขาไปเรียนแพทย์ แล้วก็จะได้เป็น แพทย์ประจำโรงพยาบาลแต่ต่างเมืองกับยายแหม่มคนนี้เป็นเมืองใหญ่ขึ้น ยายแหม่มคนนี้เกิดป่วย เจ็บ ก็เลยในเมืองนั้นเนี่ยรับไม่ไหวก็ไปเมืองที่มันใหญ่ขึ้น แล้วเผอิญไปโรงพยาบาลที่มีเจ้าเด็กน้อย ที่กินนมเนี่ยอยู่ด้วยเด็กน้อยที่โตเป็นหมอแล้วเห็น ยายแหม่มมาก็จำได้ก็เลยสั่งลูกน้องให้ดูแลอย่างดี ในที่สุด ยายแหม่มพอได้รับการรักษา ก่อนออกจากโรงพยาบาลก็ไม่รู้ จะอะไรบินมาเนี่ยยายแหม่มจะมีเงินให้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยแล้วโรงพยาบาลในต่างประเทศแพงก็แพง แต่ว่า ทางหมอ นะหมอที่เป็นเด็กน้อยคนนั้นน่ะ เขาได้สั่งเจ้าหน้าที่ว่าให้มาเก็บเงินกับเขา เสร็จแล้วก็เอาบิลเนี่ยไปให้หมอหมอก็จ่ายเงินไป แล้วก็เขียนสลักหลังใบเสร็จว่า จ่ายให้หมดแล้วด้วยนมหนึ่งแก้ว แล้วก็ส่งใบเสร็จนั้นมาให้แหม่มคนนี้ซึ่งเคยเอานมให้เด็กน้อยนั้นกิน นี่เห็นไหมครับ จ่ายหมดแล้วด้วยนมหนึ่งแก้ว นั่นเป็นเรื่อง พวกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับมันเป็นเรื่องความผูกพันอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มันมีเรื่องพวกนี้เยอะมากนะมันมีเรื่องเยอะจนบางครั้งผมก็รวบรวม เอาไว้ แล้วก็แยกเป็นเรื่องๆไปเรื่องเมตตาธรรมเรื่องการแบ่งปันเรื่องความเพียรพยายามเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมีเยอะ เรื่องของสัตว์เดรัจฉานที่เกี่ยวกับซื่อสัตย์ต่อเจ้านายมันก็มีเยอะผมก็พยายามผมเป็นคนชอบอ่านแล้วก็ไม่ได้ทิ้ง มันเสียดายอ่านเสร็จก็เสียดายก็อยากเอามาแบ่งปันอย่างนมหนึ่งแก้วเนี่ยอ่านเจอแวบเดียว ผมรู้สึกผมได้ในคุกด้วยนะตอนนั้นไปบรรยายที่ อะไรเรือนจำพิเศษกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาเชิญไปบรรยายให้พวก ที่ต้องโทษทั้งหลายผมก็ไปนะฮะ แล้วก็ได้ชีตอันหนึ่งเนี่ยเรื่องนี้เอามาผมก็มาเอ้ยเรื่องนี้ดีก็มาพิมพ์แล้วก็วาดการ์ตูน เพราะฉะนั้นนมหนึ่งแก้วให้นึกถึง เรา อย่าประมาทอย่าดูถูกคนเล็กๆพวกนี้อาจจะใหญ่โตในวันข้างหน้าก็ได้ เรื่องนี้มันก็เป็นคล้ายๆเรื่องจีนอีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นเป็นประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึก คือฮั่นสินเป็นมือขวาของถังไทของฉินซีฮ่องเต้ นะ ของหลิวปัง ต้นราชวงศ์ฮั่น ฮั่นสินเนี่ยตอน ยังไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งก็ไม่มีจะกิน ทีนี้ป้าคนหนึ่งแก รับจ้างซักผ้าก็เอาข้าวให้ฮั่นสินเนี่ยกินทุกวันเอาลูกกินไปจะได้ไม่อดตายจะได้ไปทำมาหากินรับจ้างแบกนู่นแบกนี่เอาทุกอย่างฮั่นสินก็ไม่มีจะกินก็มาอาศัยป้าคนนี้ พอวันดีคืนดีเกิดศึกสงครามหลิวปังก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ชิงบ้านชิงเมืองฮั่นสินก็เอาพรรคพวกไปช่วย ในสุดหลิวปังเนี่ยจากไอ้ผู้ใหญ่บ้านก็กลายเป็นฮ่องเต้ ราชวงศ์ฮั่นคนแรก ฮั่นสินนี่ก็เป็น ด้านการรบ เป็นนักรบเป็นมือขวาแล้วก็คือหลิวปังนี่เขามีคนอยู่3คนรบทัพจับศึกเราสู้เขาไม่ได้นะฮั่นสินละ จางเหลียงวางแผน ในกระโจมชนะพันลีเราสู้จางเหลียงไม่ได้ แล้วก็บริหารบ้านเมืองให้สงบเรียบร้อยเราสู้เสียวโหไม่ได้3คนนี้เป็นลูกน้องเราหมดคือเป็นลูกน้องหลิวปัง เพราะฉะนั้นฮั่นสินนี่ก็เป็น1ใน3แล้วฮั่นสินพอประสบความสำเร็จทำไงก็ไม่ลืมข้าวแดงแกงร้อนที่คุณป้าซักผ้าเนี่ย ให้เขากินทุกวันเขาก็ไปให้ทหารไปตามหาพอเจอก็พาเข้าวังสร้างบ้านเอาเงินเอาทองให้คุณป้าอยู่อย่าง happy มีความสุขเขาไม่ลืมเนี่ยหลักการเนี่ยคล้ายๆกันนมหนึ่งแก้วแต่เป็นเรื่องของจีน เมื่อสมัย ราชวงศ์ฮั่นเนี่ยก็กี่ปีมาแล้วล่ะ 2,000 นิดๆเนี่ยรวม 2,000 นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของนมหนึ่งแก้ว อีกเรื่องหนึ่งไอ้ตีลูกเตี่ย เรื่องนี้ก็ได้มาจากหลวงตาแผ่เยื่อไม้ แล้วก็ผมก็เอามาเรียบเรียงแล้วก็ให้พี่ศักดาเขาวาด คือเรื่องนี้ พ่อแม่โปรแกรมลูกยังไงมันก็เป็นอย่างนั้น อย่าไปว่าเขาเพราะลูกมันเติบโตมาครูคนแรก พระองค์แรกอรหันต์องค์แรก พ่อแม่ในนั้นแหละครับ ยกเว้นพ่อแม่ไปให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงปู่ย่าตายาย <laughs> ก็เป็นไอดอลของเด็กไปแต่ถ้าพ่อแม่นะอย่างไอ้ตีเนี่ยมันเป็นลูกเตี่ย นะทั้งเตี่ยทั้งแม่ไอ้เตี่ยก็สอนไอ้ตีหรือต้องเป็นหนึ่งในตองอูนะชกกับใครต้องชกเขาก่อนมีอะไรต้องชนะต้องทีหนึ่งยอมแพ้ไม่ได้ไอ้ตีลูกเตี่ยก็ memory ไว้เรื่อยเรื่อยเรื่อย จนมีวันหนึ่งครอบครัวไอ้ตีเตี่ยเนี่ยเริ่มแย่ แม่ก็ป่วย เอ๊ะทำยังไงแม่ป่วยเนี่ย ไอ้พ่อไอ้เตี่ยก็บอกว่าตีหรือไปตลาดหน่อยไปซื้อยามาให้แม่หน่อย ไอ้ตีก็รับเงินไปตอนเช้าไอ้ตีก็วิ่งมาพอมาถึงในชนบทในต่างจังหวัดเนี่ย มันก็จะมีข้ามคลองทีนี้ไอ้คลองเนี่ยต่างจังหวัดไปดูเป็นสะพานไม้เล็กๆเท่านั้นแหละที่ใช้ข้ามคลองได้ คือเดินไปก็เดินได้คนเดียวมาก็ได้คนเดียวแต่มันเป็นคลองสั้นๆนะฮะ พอไอ้ตีเนี่ยไปถึงปุ๊บก็ไปเจอไอ้หนุ่มดอยเต่ามาฝั่งนู้นไอ้ตีดอยตุงอยู่ฝั่งนี้ เอาละสิเตี่ยโปรแกรมมาไอ้ตีก็ มีเรื่องมีราวมาตลอดไอ้ตีก็ไม่ยอมดิก็ยืนจ้องกับไอ้หนุ่มดอยเต่าไอ้หนุ่มดอยเต่าอยู่ฝั่งนู้นมันก็ไม่ยอมมันก็บอกมันมาถึงก่อนไอ้ตีก็บอกกูมาถึงก่อนว่าจะต้องไปก่อน ในสุดไอ้ตี ดอยตุงไอ้หนุ่มดอยเต่าก็เลย อะไรยืนจ้องกันเนี่ยเช้าสายเที่ยง เตี่ยชักงงแล้วเนี่ยถ้ามึงซื้อยาจริงๆเนี่ยอาจจะได้ไปกลับได้ 3-4 รอบแล้วไอ้ตีมึงหายไปไหนหมด ปรากฏว่าเตี่ยก็เดินตามไอ้ตีมาจะไปตามที่ตลาดปรากฏว่าเตี่ยไปเห็นไอ้ตียืนจ้องกับอีกคนหนึ่งเตี่ยก็รู้เลยไอ้นี่ไอ้ตีลูกเตี่ยแน่นอน เตี่ยก็บอกไอ้ตี มึงกลับบ้านไปได้แล้วเดี๋ยวกูไปซื้อยาเองกูจะยืนจ้องกับมันก่อน <laughs> เห็นไหมครับนี่ไอ้ตีนี่มันเลือดเตี่ยจริงๆเรื่องนี้มันตลกนะแต่ว่าทุกวันนี้เราก็มีเนี่ยไอ้ตีแบบนี้ที่ยืนจ้องที่มีเรื่องมีราวเข้าคุกเข้าตาราง ไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกันอะไรต่างเนี่ย <laughs> ยอมไม่เป็นเย็นก็ไม่เจอ เนี่ยไอ้ตีลูกเตี่ย มันก็เป็นเรื่องขำฝืดๆนะที่พ่อแม่โปรแกรมลูกไว้อย่าลืมนะครับลูกเนี่ยเป็นไปตามโปรแกรมของพ่อแม่ไม่ใช่ลูกเกิดมาแล้วมันแอแวะพูดได้มันก็พูดตามเสียงพ่อแม่เนี่ย คนอยู่สุพรรณเสียงก็ต้องเหน่อแบบสุพรรณคนอยู่เหนือก็ต้องเหน่อแบบเหนือเจ้าเจ้าภาคใต้ก็ต้องพรื้เหมือนกันเนี่ยมันติดพ่อติดแม่อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นพ่อแม่เป็นแบบอย่างของลูก นะถ้าเราปล่อยแบบไอ้ตีแบบเนี้ยสังคมมันก็จะแย่เพราะพ่อแม่ไปโปรแกรมอย่างนี้เฮ้ยลูกเอาเลยได้เลยเอาก่อนอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะนั้นนี่ก็คือเรื่องไอ้ตีลูกเตี่ยมันเป็นนิทานสั้นๆเล็กๆเอามาฝากกันนะครับ อีกสักเรื่องหนึ่งอันนี้ จีนแท้เลยบทเรียนของหลี่ไป หลี่ไปนี้ถ้าคนที่ดู วรรณกรรมจีนหรืออะไรเนี่ยจะรู้จักหลี่ไปเป็น นักปราชญ์คนหนึ่งของจีนเขา อันนี้ตอนเด็กๆวีรกรรมเขาเป็นยังไงหลี่ไปเนี่ยเรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง เรียนแล้วไม่เข้าใจ โดดหนีนี่โดดหน้าต่างหนีเลย แล้วก็ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนเอ้ยมีความสุขดีกว่าเรียนกับครูบาอาจารย์ไม่ได้รู้เรื่องเลยอันนี้หลี่ไปเนี่ย เด็กชายหลี่ไปเนี่ยก็ไปเห็น อาม่าแกก็นั่งรับไอ้ ฝนหินฝนอะไรต่างๆเนี่ย ฝนที่เราเรียกฝนทั่งอ่ะ หลีไปถาม อาม่าหรือทำอะไรเนี่ยอ้าวก็ฝนเหล็กนี่แหละฝนเนี่ยให้ทั่งนี่ให้เป็นเข็มบอกฮะเป็นได้เหรอเหล็กตั้งชิ้นพอเริ่มเทิมมันจะมาเป็นเข็มอันเล็กๆได้ยังไงอาม่าบอกว่าโธ่ไอ้หนูน้อยเองยังไม่รู้ซะอีกคนเราถ้ามีความเพียรพยายามน่ะทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไอ้เหล็กใหญ่ๆมันก็จะเป็นเหล็กเล็กจากเล็กมันก็จะกลายเป็นเข็มเนี่ยเขาจึงเรียกว่าฝนทั่งให้เป็นเข็มเองไม่รู้เหรอไอ้หนู ไอ้สุดหลีไปก็เข้าใจว่าอ๋อ ถ้าเรามีความเพียรพยายามถึงที่สุดแล้วเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราไม่มีความเพียรพยายามเรายอมแพ้ เราก็จะจบอยู่แค่นั้น หลีไปก็ได้ข้อคิดนี่แสดงว่าเด็กเขาฉลาดนะก็เลยกลับไปที่ห้องเรียน ตั้งแต่นั้นมาหลีไปก็ตั้งใจเรียนศึกษาหาความรู้โตขึ้นก็เป็น นักกวีนักเขียนนักปราชญ์เอกของจีนคนหนึ่งหลีไปเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะนั้นเวลาลูกเรียนไม่รู้เรื่องพ่อแม่จะต้องเข้ามาดูแลหลีไปนี่ก็คล้ายๆกับเอดิสันของอเมริกาเนี่ยเขาเรียนหนังสือแล้วครูหาว่าเอดิสันเนี่ย สมองไม่ดีใช้ไม่ได้ ก็จะดีไงเอดิสันถามครูว่านกบินได้ทำไมเราบินไม่ได้ ปลาดำน้ำได้ทำไมเราทำไม่ได้ไอ้ครูก็เรียกแม่มาอบรมเลยเอาลูกไปอ่ะลูกเนี่ยสอนไม่ไหวแล้ว ปรากฏว่าแม่บอกไม่เป็นไรลูกฉันฉลาด <laughs> ลูกไม่สามารถสอนให้เด็กฉลาดได้หันจะไปสอนเองแม่เอดิสันก็เอาเอดิสันไปสอนที่บ้านซื้อหนังสือมาให้สอนเองเลยเป็นครู แม่สอนลูกเอดิสันก็เก่งขึ้นมาเรื่อยๆจนผลิตไฟฟ้า ให้แสงสว่างเกิดขึ้นในโลกและเอดิสันคนนี้แหละครับจากโลกนี้ไปด้วยผลผลิตงาน ชิ้นเอกเขาตั้ง 1,300 กว่าชิ้นไม่ว่าจะเป็น อะไรภาพยนตร์หรืออะไรต่างๆเนี่ย หีบเพลงนี่เอดิสันก็คิดมันก็ตั้งบริษัทขึ้นมานี่คือ เรื่องราวของหลี่ไปบทเรียนของหลี่ไปก็ผมเอาเรื่องราวที่มันคล้ายๆทางตะวันตกตะวันออกมาผูกกันให้มันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วน้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง ครับสำหรับวันนี้เรื่องราวของปรัชญาชีวิตจากพวกนิทานนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ